แสงมาข่าวทุกคนครับล่าสุดทหารไทยเราเสิร์ฟ f-16 ใส่กัมพูชาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดนตรงบริเวณคาสิโนซึ่งถือว่าเป็นจุดที่กัมพูชาเนี่ยจะเอามาเป็นฐานในการปฏิบัติการแล้วก็มีอาวุธหนักอยู่ที่นั่นทหารไทยก็เลยเสิร์ฟ f-16 ไปเลยนะฮะทุกคนครับต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันตึงเครียดจริงๆแซกถึงขนาดที่ต้องเอามาเล่าข่าวบอกกับทุกคนให้ได้ติดตามกันเพราะว่าทางด้าน f-16 ของประเทศไทยเราขึ้นพร้อมบินแล้วนะฮะแล้วก็บินจัดหนักจัดเต็มไปแล้วเสิร์ฟไข่เช้านี้ breakfast ให้กับทางด้านกัมพูชานะฮะซึ่งกัมพูชาเนี่ยถือว่ามีความพยายามในการที่จะสร้างสถานการณ์และทำให้ทหารไทยเราต้องมีการตอบโต้เดี๋ยวรอเรื่องนี้หวังว่าจะไม่จบที่กระดาษ เอ สี่ และหวังว่าการตอบโต้ครั้งนี้จะนำมาซึ่งข้อเด็ดขาดจริงๆสัก
โอ้โหนะครับวันนี้ บ่าวยอดส่งกำลังใจนะครับให้พี่ๆทหารไทยนี่ครับนะนี่คือวินาทีระทึกนะครับที่ทหารเขมรวิ่งหนี f-16 ไทยนะท่านผู้ชมซึ่ง
ហើយចុះមក ទិញម្ហូប
f-16 ไทยเนี่ยเขาก็บอมไข่
ចុះ ទិញម្ហូប បានទិញ ម្ហូបទេ
นะครับที่เป็นไข่เบอร์ศูนย์นะครับทิ้งลงบ่อนคาสิโนบ้างนะครับถือว่า
បាន ទិញម្ហូបទេ ចូលដល់ជើង ភ្នំវិញ បាញ់គ្នារត់
ทหารเขมรก็มีเสียงสั่นนะครับเพราะกลัวอาวุธที่ล้ำหน้าล้ำสมัยนะครับซึ่งเขมรเนี่ยจะมีอาวุธก็ดีๆหน่อยก็
ឥឡូវរត់ ឡើងភ្នំហ្នឹង។
ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ดีที่สุดของเขาก็คือ พี เอช แอล ศูนย์สาม แล้วก็ประมาณนั้นซึ่งประเทศไทยเนาะที่ตัวเด่นสุดนั่นก็คือกิฟเฟนนะครับที่ สุดยอดที่สุดแล้ววันนี้ไทยไม่อดทนนะครับไทยพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้พร้อมที่จะ ตอบโต้เต็มที่ซึ่ง ทหารนะครับทางฝั่งไทยนะครับ ถือว่าก็บาดเจ็บนะครับแล้วก็ สูญเสียถือว่าไทยไม่อดทนอีกต่อไปนะครับซึ่งมีการรายงานว่า วันนี้นะก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นคนไทยนะครับพร้อม ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติไว้นะครับซึ่งได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าคนไทยเอาจริงนะครับนี่ก็คือภาพจริงๆที่ทหารเขมรนะครับ นะกลัวนะครับทหารเขมรกลัวแล้วซึ่งคนไทยไม่ปราณีประนอมอีกต่อไปนะผู้ชมเนาะพร้อมที่จะปกป้องผืนอธิปไตยของประเทศไทยไว้พร้อมที่จะปกป้องนะครับประเทศไทย ให้กับไอ้พวกระแวกระวอกนี้นะผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่มีผลนะครับไม่มีการประนีประนอมถือว่าสู้ได้เต็มที่นะครับถือว่า บ่าวยอดขอส่งกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนบ่าวยอดได้เห็นคลิปวิดีโอนะครับที่ออกมาถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อย่างเลยนะครับที่ ได้เห็นถึงความ หมดความอดทนนะครับของทหารไทยซึ่งบ่าวยอดขอส่งกำลังใจนะครับให้พี่ๆที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็น สุรินทร์นะครับศรีสะเกษนะครับบุรีรัมย์แล้วก็ ทุกพื้นที่นะครับนะที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยหลักๆเลยที่เกิดขึ้นนั่นก็คือมี ปราสาทตาควายบอยอดขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกคนนะครับที่อยู่แนวหน้านะซึ่งแน่นอนว่าเขมรเองนะครับก็เขามีความอหังการนะครับไม่รู้ว่ามีใครหนุนหลังหรือเปล่านะครับอันนี้บอยอดก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาถึงห้าวได้ขนาดนี้นะครับถึงซ่าได้ขนาดนี้นะครับซึ่ง เขาก็พร้อมที่จะทำเต็มที่นะครับแต่ ทำตามอนุสัญญาต่างๆนะครับทำตามกฎระเบียบของโลกนะซึ่งไม่ได้ลุกล้ำหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เหมือนเขมรนะครับที่ ทำตามอำเภอใจวันนี้คนไทยเขาก็มีขีดจำกัดความอดทนเนี่ยมีขีดจำกัดคนไทยเนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับมีขีดจำกัดแล้วก็ วันนี้คุณทำร้ายประชาชนของคนไทยเพราะฉะนั้นทหารไทยนะครับไม่ยอมแน่นอนตามพื้นที่ชายแดนนะครับอพยพนะครับคนไทยก็สั่งอพยพตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับอพยพ ออกไปสู่ที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเป็นวัน ที่จะตัดสินแล้วนะครับว่าเขมรเนี่ยยังจะซ่าอยู่ไหมนะ บอยอดไม่รู้ว่าในมุมมองของเขาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะครับเขาคิดว่าเขาจะชนะไทยได้เหรอเขาคิดว่า เขาเนี่ยเหนือกว่าไทยเหรออันนี้อันนี้อาจจะเป็นแนวคิดเขาหรือไม่แต่บอยอดได้เห็นแล้วคือ สงสารนะครับสงสารในแนวคิดนั้นแนวคิดที่ห่วยแนวคิดที่ตะกะนะครับซึ่งในการที่จะมาแข่งข้อหรือว่าจะมาตอบโต้ไทยเนี่ยมันเป็นมันแทบที่จะเป็นศูนย์เลยนะครับแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนว่า เขมรเนี่ย คนที่อวดดีอวดเก่งอย่างบอยหรือว่าอินฟูหลายๆคนแล้วก็ สื่อหลายๆสื่อแม้กระทั่งฮุนเซนเขาไม่กลัวเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ทหารนะครับกลัวหัวหดนะครับอยู่ในพื้นที่ คือมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเพราะได้ยินเสียงนะครับบุ๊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 บนะถือว่าบางคนก็วิ่งหนีนะครับบางคนก็ สวดมนต์ขอพรเพราะจะเอาอะไรไปสู้ครับไม่มีสิ่งใดที่จะ สู้อาวุธไทยได้เลยเพราะฉะนั้น เขมร ได้แต่เห่าได้แต่ได้แต่โม้นะครับนะไม่สามารถที่จะ แข่งข้อกับประเทศไทยได้เลยสักนิดเดียวคือ จุดหนึ่งเลยที่บยอดจับโป๊ะเขมรได้นะครับนั่นก็คือนี่แหละครับ อยากขอร้องเนาะอ้อนวอน ทั่วโลกนะครับให้เห็นใจเขมรเขมรเป็นประเทศเล็กๆเขมรเป็นประเทศเล็กๆเล็กกว่าไทยนะก็จริงนะครับแต่ เขมรเนี่ย ไม่มีความจริงใจนะครับไม่มี สิ่งใดที่ให้คนทั่วโลกนะครับเขาเห็นใจนะเขาเห็นใจคนเขมรเนี่ยไม่มีนะครับมีแต่คนเขมรเนี่ย นะ มานะครับ มาใส่ร้ายคนอื่นนะครับ มาเหยียบย่ำหัวใจคนอื่นมายอดเห็นแต่คนเขมรนะครับ ซึ่งคนไทยนะครับเขาไม่ทำนะ คนไทยเขาไม่ทำแน่นอนสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น คนไทยก็รู้กันอยู่ว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่ริเริ่มสงครามก่อนแน่นอนไม่ทำร้ายใครก่อนแน่นอนถ้าคนคนนั้นนะครับไม่มาทำร้ายเขาถ้าคนคนนั้นไม่มารังแกก่อนเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ บ่าวยอดพูดได้เลยว่า ไทยนะครับ ปกป้องอธิปไตยของประเทศเขาไว้คุณนะมีข่าวออกมาว่า ยิงมาใส่นะครับบ้านเรือนนะซึ่ง มันไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะมาทำร้ายคนของเขาเพราะฉะนั้นคนไทยวันนี้นะครับเขาพร้อมที่จะปกป้องนะครับพร้อมที่จะประณามเขมรเต็มที่วันนี้บ่าวยอดขอส่งกำลังใจนะครับให้พี่ๆทหารที่เป็นคนไทยนะครับ ให้เอาพวกนี้นะครับ ไปไกลๆหน่อยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนว่าต่อให้ ประเทศไทยจะ อยู่เฉยๆนะเขมรเขาก็รุกล้ำนะครับเขาก็ทำร้ายนะครับคนไทยเพราะฉะนั้นคนไทยไม่ยอมนะครับคนไทยก็พร้อมที่จะรุกขึ้นมาสู้นะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาดูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ